กลับบ้านค่ะ <laughs> Tak i lige måde. โอ้ยดูห่านเพิ่งเห็น เข้าไปกินในบ้านหลังนี้ค่ะ เต็มสนามหญ้าเลยดู โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ของน้อง โอ้ยเยอะมาก ดูค่ะ สวยงามจริงๆ โอ้ไม่ต้องเลี้ยงนี่ อยากกิน ถ้าอยากกินนี่ จับกินได้เลยนะเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลย เยอะมากเลยค่ะ หนาวก็หนาวค่ะทุกคน วันนี้แดดออกบรรยากาศดีมาก แต่ลมแรงค่ะ หนาวมาก แล้วก็ถนนก็เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ตะวันจ้า วันนี้กลับบ้านเร็วนะคะ วันนี้ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมง 17 นาที สวยมาก ธรรมชาติ ดูค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเข้าไปกินในโน้น ดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะทุกคน สวยงาม ไปค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกันค่ะทุกคน ชมธรรมชาติค่ะ เลิกงานเร็ว ดูถนนเป็นน้ำแข็งเลยนะคะนี่ ถนนเป็นแข็งเลย นี่ดูน้ำ หญ้าเป็นน้ำแข็ง อันนี้เขาก็มาโรยเกลือนะคะ นี่ธรรมชาติ สุดยอดเลยอะ ดูค่ะ ห่านเยอะมาก ลืมเอาขนมปังมา มีขนมปังอยู่ ลมแรงมาก โอ้ยตัวนอนอยู่นี่ใหญ่มาก นี่ก็ครอบครัวหงส์นะคะ ครอบครัวหงส์สวนตะวันค่ะ โอ้ยลมแรงมากค่ะพี่น้อง หนาว เมื่อวานนี้หนาวยันปวดมือเลย โอ้ย สวนตะวันไอ้สวนลมด้วยนะคะเนี่ย ปั่นจักรยานสวนลม หนาวมาก ดูถนนค่ะ น้ำแข็งนะคะ ฮัลโหล โอ้ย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 ลม <laughs> ลมจะพัดค่อยไปไหน ดูค่ะ น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะคะนี่ อยากเล่นน้ำแข็ง จอดเดินเล่นน้ำแข็งหน่อย จอดตรงนี้ ดู ดูน้ำแข็ง น้ำแข็ง ฮัลโหล ไปเนาะหวัดดีนะคะ เดี๋ยวพาเดินเล่นน้ำแข็ง น้ำเป็นน้ำแข็งดูค่ะ ฝูงห่านอยู่ข้างหน้าโน้น บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าหนาวมากลมแรง ถนนนี่แข็งเป๊กนะคะ เพราะว่าน้ำแข็ง ดูค่ะ ดู ดูนกบิน ไกลๆตรงนี้ นี่ค่ะ น้ำตรงนั้นนะคะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง เห็นไหมคะ น้ำแข็ง น้ำอยู่ข้างล่างลื่นนะคะทุกคน ลื่น มีน้ำแข็งค่ะ หิมะ นี่ลื่นมากเลยค่ะทุกคน ลื่นมากเลย โอ้โอ ดูเหยียบแตก <laughs> เออน้ำลื่นมาก โอ้แต่อากาศดีค่ะทุกคน ธรรมชาติ so beautiful แต่หนาว บอกได้เลย ความสวยมากับความหนาวค่ะ ดูค่ะ ดูห่าน หากิน อาหารนะคะ โอ้ยหนาว หาย หายหาย อ๋อสวัสดีนะคะ Ha det godt Ha det godt ก็ต้นแอปเปิลนะคะ ไม่ตายนะคะ นี่ไม่ตายนะคะทุกคน หนาวมาก ดูค่ะ ธรรมชาติ คุณอะไรเนาะ อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ ถ้าทางนี้ก็สวนตะวันนะคะทุกคน ดูค่ะ ดูฝูงนก มองไปไกลๆนะคะนู่น ให้ดำไปหมดเลย เดี๋ยวไปตรงโน้นค่ะ ตรงโน้นเพราะว่ามีคนเนาะเขาบินลงน้ำหมดเลย อุ้ยหนาวมือ ใส่ถุงมือหนานะคะ ใส่ถุงมือหนา ดูค่ะ เป็นน้ำแข็ง ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ นี่ แต่หนาวมาก ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ลมแรงค่ะทุกคน ลมแรงมาก วู้ ดูค่ะน้ำแข็ง <laughs> ลมแรงมาก A lot of wind. สองคนนี้ไล่นี่ลงน้ำหมดเลยอ่ะ เด็กสองคนนี้ วู้ ดูค่ะ <laughs> เขาหาเดินเล่นน้ำแข็งค่ะ <laughs> เดินเหยียบน้ำแข็ง โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวไปจอด ดู หงส์ดูห่านข้างหน้า เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ นี่เดี๋ยวจอดตรงนี้ค่ะ โอ้ยลม หนาวมาก เดี๋ยวจอดตรงนี้นะคะ ดูเป็ด เป็ดน้อย ยายจ๋า แม่บ้านญี่ปุ่น ไผน้อจำบ่ได้ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ มีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวพาดูธรรมชาติหนาวมาก แต่ไม่รู้ว่าติดลบกี่องศานะคะ ไม่ได้ดูโทรศัพท์ ดูค่ะ สวยไหม แข็ง เพราะว่ามันมีลมนะคะ ลม หนาวมาก ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ นี่สวนตะวันนะคะนี่ ตรงนี้ตรงที่ยายมาให้ อาหารหงส์ โน่นหงส์โน่นเขาเห็นเรามาตรงนี้เขาก็จะมานะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงค่ะ ยายจ๋าแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีนะคะ เขียนจดหมาย คือสมัย ก่อนบอจ้า <laughs> ทิ้งจดหมายน้อยไว้หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวกลับไปเที่ยวหา ถ้าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะ ดูค่ะ หงมุ่งหน้ามาแล้วค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ <laughs> เหมือนเมื่อก่อน <laughs> โอ้เป็นยังไงบ้างคะทางโน้นสบายดีไหม ทางนี้หนาวมากวันนี้ลมแรงมาก ดูครอบครัวหงนี่ค่ะ เขาเคยได้กินตรงนี้นะคะ เขาก็มุ่งหน้ามา ไม่เคยเป็นเพื่อนจ้า <laughs> ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวหา ไม่ให้รอนานค่ะ <laughs> ไม่ให้รอนาน ดู สวยไหมคะ ไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายคลิปช็อต มาเป็นแถวเลย สวยมาก นี่ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวดูเขาขึ้นมาเขาจะลื่นไหม เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะคะนี่ นี่ทางขึ้นเป็นน้ำแข็ง ดูดิว่าเขาจะลื่นไหม นี่มาแล้ว ไม่ต้องมาชาวบ้านเยอะ <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ดูเขาจะลื่นไหมเขาไม่ลื่นอ่ะ โอ้ยเขาเดินบนน้ำแข็งได้ ไม่มีขนมปัง ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวตกใจ คอยจ้าพี่นันจ้ะ <laughs> เอ้ยไม่ตกใจ ตกใจอะไรล่ะ <laughs> ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม โอ้โหกระพือปีก ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ยลมทำให้น้ำแข็งไอ้ทำให้หิมะเป็นน้ำแข็งอ่ะ ทำให้น้ำเป็นน้ำแข็งอ่ะ หนาวมาก <laughs> บ้านพี่ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรแหละ <laughs> ยายจ๋า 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 ตั้งชื่อยายจ๋านี่ เจ้าของบ้านนี้เกิด 009เด้อค่ะ เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว <laughs> ไปละ ไม่มีอาหาร เขาก็ไปแล้ว เออ เตรียมตัวนอนแล้ว อ๋อ เตรียมตัวนอนแล้วเหรอคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาทักทาย ดูแลสุขภาพนะคะ ก็หวัดดีปีใหม่นะคะ ก็ปีใหม่นี้หรือว่าปีใหม่หน้าก็ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเนาะค่ะ ร่ำรวยร่ำรวย ถ้านอนก็หลับฝันดีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาทักทาย จำบ่ได้เด้นี่จำบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้ ว่าไงเธอ ฝันเห็นพี่นันเนาะจ้ะ เอา เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เห็นอากาศดีแล้วก็ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงค่ะ ไม่มีคลิปอะไรจะลง ก็ถ่ายทางไป ทางกลับบ้าน ทางไปทำงาน <laughs> ผู้ติดตามก็ อาทิตย์หนึ่งจะได้สัก 2-3 คน ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใจรักดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเนาะ พี่ก็ อยากกินก้อยเนื้อ <laughs> อยากกินก้อยเนื้อใช่ไหมคะ <laughs> อยากกินคือกัน ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่นี่ว่าจะก้อยให้ลูกกินก็ไม่ได้ก้อย เนื้อก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย <laughs> เขาแยกย้ายกันไปหมดละ เนื้อยังอยู่ในตู้เย็น <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไม้ ขอบคุณนะคะ หนาวมากพี่ไม้ ลมแรงด้วยวันนี้ ขอบคุณนะคะ ย่าจ๋า เอ้ย ยายจ๋า ย่าจ๋าว่ะ <laughs> ตัวเองเป็นย่าเรียกย่าเฉยเลย <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็นอนหลับฝันดีเนาะ ฝันดีมีความสุข ขอบคุณที่แวะมาทักทายค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ มีความสุขทั้งครอบครัว <laughs> เอ้ย คิดถึง คิดถึง ไผน้ออยู่ญี่ปุ่นนี่ ทิ้งจดหมายให้แน่เด้อ สิได้ไป หา ไปไป ไปค่ะพี่ไม้ ปั่นจักรยานกลับบ้าน ถนนก็ลื่นน่าดูพี่ไม้ ดูค่ะ เป็นน้ำแข็งเลยนี่ นี่ เป็นน้ำแข็งเลย หนาวมาก ไม่รู้ใครจักหนูหรอก ไม่รู้จักหนูหรอก <laughs> โอ้ยเนาะ มาสั่งว่าแท้ ก็อยากรู้จัก <laughs> ทิ้งจดหมายให้ทีนะ ทิ้งจดหมายให้ทีนะ เด็กเขาก็มาเดินเล่นเหยียบน้ำแข็งอ่ะ เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำแข็งอะพี่ไม้ หนาวมาก ดูค่ะ ดูนกโน้น โน่นน่ะชายป่านั่นน่ะ ไอ้ดำไปหมดเลย เต็มฟองน้ำเลย อยู่เมืองนอกเมืองนานี่มันลำบากแท้เนาะ ลำบากเรื่อง ลำบากเรื่องอากาศ เรื่องอื่นไม่ลำบากเลย ดูค่ะ ไม่ดำไปหมดเลย ต้องปั่นเรื่อยๆค่ะ ถนนลื่น ย่านพาพี่น้องหัวตำน่ะนะ นั่นเลิกงานแล้วค่ะพี่ไม้ นี่ก็รอยรถนี่เขาโรยเกลือนะ รอยรถโรยเกลือ พี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะพี่ปั่นจักรยาน พี่มองไม่เห็นคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะ ลมแรงมาก เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เดี๋ยว20 นาทีก็ลงแล้ว เอาไม่มาก เอาทีละ20 นาทีพอ <laughs> อยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราแดดบรรยากาศก็ดี แต่อากาศร้อนก็เข้าร่ม เปิดแอร์ เปิดพัดลม โอ้ยอยู่ที่นี่มันไม่มี ไอ้นี่เด้ อาหารการกินก็หากินง่ายบ้านเรา ที่นี่ลำบาก โอ้ค่ะ โอ้ยตรง นกตรงนั้นเยอะมาก เป็ดตรงนั้นเยอะมาก บรรยากาศดีมาก อันนี้ถ้าลื่นนี่เอาไม่อยู่นะเนี่ย แต่ดีอ่ะ ตำทางปั่นดีมากเลย หนาว หนาวก็ต้องหนาวนะคะ อดทนเอาหน่อยค่ะ พี่ไม้เลิกงานยังคะพี่ไม้ ดูค่ะ โอ้ยธรรมชาติ เต็มน้ำไปหมดเลย รถตรงนี้ทำไมมีเยอะทุกวันเลย งาบงาบงาบ จอดตรงนี้หน่อย จอดดูธรรมชาติแล้วก็จะลงไลฟ์ตรงนี้นะคะทุกคน จอดตรงนี้หน่อย ขี้เกียจปั่นค่ะทุกคน โอ้ยสวยงามไหมคะทุกคน ไม่ทิ้งจดหมายมีแต่ โทรศัพท์ <laughs> โทรมาโทรมาใคร ใครเนาะ โทรเข้าไลน์มา เข้าไอ้ Messenger มาค่ะ อยู่ญี่ปุ่น น่าจะญี่ปุ่นใครเนาะ ดูค่ะ ธรรมชาติ ดูนกนู่น เต็มน้ำไปหมดเลยให้ดำหมดเลย ไม่มีใครรู้จักหนูหรอกประสาน ขอบคุณนะพี่ไม้ ขอบคุณยายจ๋านะคะ แม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลงแล้วค่ะ Thank you to everyone for watching ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ หนาวหนาวหนาว